คนกรุงเทพเขาเรียกเมนูนี้ว่าฉู่ฉี่ครับ แต่ที่บ้านตรังของผมเนี่ยเรียกว่าทอดเครื่องปลาทูครับ เป็นเมนูที่ทำให้ลืมอิ่มกันไปเลยแหละครับ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปท่วมๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาทูสดได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับ ตามด้วยหัวกะทิอีก 5 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยพริกแกงใต้อีก 1 ช้อนโต๊ะครับ เชฟใช้เป็นพริกแกงกะทินะครับ ของเชฟจอมหอมครัวเองนะครับ เชฟจะใส่กะปิหวานอีกประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เชฟจะหยอดน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยครับ น้ำปลาสักครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอีกครึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ แล้วก็ใส่ปลาทูที่เราทอดไว้ตอนแรกเนี่ยลงไปได้เลยครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดซอยลงไปตบท้าย พร้อมกับพริกจินดาแดงซอยนะครับ ตกแต่งสีสันหน่อยหนึ่งครับ ข้าวสวยต้องหมดหม้อแน่ๆเลยครับ เมนูนี้